คู่นี้เพชรข้าวหอม อยู่ เพชรข้าวหอมพบปิ่นเพชรครับคู่นี้เพชรข้าวหอมพบปิ่นเพชร เพชรข้าวหอมพบปิ่นเพชร
คู่นี้ทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทครับ สามยก สองนาทีพักสองนาทีครับ แดงก็คือเพชรข้าวหอมศิษย์เจ๊แหม่มครับ จาก ทีมงานศิษย์เจ๊แหม่ม จากทางเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิ ส่วนน้ำเงินก็ปิ่นเพชรสอเพชรอุบลก็ทีมงานของท่านประธานเทียนชัยเหมือนกันแหละ จากอุดร เป็นใหม่เจอใหม่ครับ ยี่สิบสอง กิโล พ่อผมก็เห็นซ้อมทั้งสองคนอยู่ เห็นในไลฟ์สด ในไลฟ์สดอยู่ แต่ก็ยังเป็นใหม่ครับเป็นลูกหลาน เยาวชนของเรานี่แหละ ส่งเสริมให้กำลังใจกันครับ แค่กล้าขึ้นเวที ผมก็ถือว่า ทั้งคู่สอบผ่านแล้วหัวจิตหัวใจดี ถือว่ากล้ามาชก แล้วก็ อยู่ ในเกมการแข่งขันหรือว่าอยู่ รักชอบกีฬาประเภทนี้ เพราะว่าต้องแลกด้วย ร่างกายแล้วก็การฟิตซ้อมที่ เหมือนกันครับ
เออ
ต่อยหมัดฟันศอกครับ ระยะประชิด ปิ่นเพชรสอเพชรอุดร ก็สอเพชรอุบลครับ เพชรข้าวหอม ปิ่นเพชรเดินเข้าหา
เออ
ทางด้านเพชรข้าวหอมเนี่ยตั้งรับตั้งรับ
ศอกศอกศอก เออ
แต่ก็ต้อง
ศอกไปศอกศอก
ปิ่นเพชรก็ต้องระวังหมัดระวังศอกของเพชร
โอ้ย
ทางด้านของเพชรข้าวหอมด้วยเหมือนกัน เสียบเข่าซ้าย ขวา ซ้าย สองทีสามทีแล้วยัดเข่าซ้าย ยัดไปอีกหนึ่งที ทำท่า ไม่ดีหรือเปล่าหายใจ ระบบหายใจเป็นยังไงทางด้านของ เพชรข้าวหอมนั้นไม่ไหวแล้วครับกรรมการเซฟแล้วโอเคถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วครับอาจารย์ เพราะว่า น้องก็เป็นมวยใหม่อยู่แต่หัวจิตหัวใจสู้ดีดูน้องด้วยดูดูเพื่อนด้วย เป็นกำลังใจกับผู้แพ้ก็แสดงความดีใจกับผู้ชนะครับ เป็นทางว่าทางด้านเพชร ปิ่นเพชร สอเพชรอุบลเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยก
ปิ่นเพชรชนะนะครับปิ่นเพชรชนะ
ที่หนึ่งครับ
ในยกที่หนึ่งครับ